สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวปิติจัดให้นะครับ วันนี้เราจะเอาตู้ลำโพงไปลงงานแต่งนะครับ ชุดเบสสองใบนะครับ กลางสองใบนะครับ ชุดเล็กๆ นะครับ นี่ครับ ตู้ที่เหลือนะครับ PN80 นะครับ ติดตั้งคนเดียวนะครับ ไปชมกันเลย
ลูกกินข้าวไปละ
บ่ ปาดมือแซ่บไหม
มืออีหลีบ่ มืออีหลีเด้ มืออีหลีเด้ อยู่ บ่ได้สมัครเล่นเด้
<laughs> สมิงลูกลิงกลางการบอกให้ปอสายไฟ ชั่วโมงหนึ่งขั้นให้ออกขึ้น เขียวคู
สายไฟแม่งโคตรแข็งเลย เออ ออกเทียน้อยก็ดีอะ
มึงเจ้าถาด
ออกแล้ว ออกแล้ว คันข่อยย่างไปมีน้ำเพิ่นแล้ว ชีวิตติดคอนเทนต์ นี่ นี่เด้ นี่เด้ พอไป
เอามาเกี่ยวใส่กับนี่
ได้ ได้ พอแล้วซ้ำนี่ พอ เออ หักลงแล้วเราก็เกี่ยวเอ้ย วิธีการนี่ มันมีหลุดจังสีดึง เอาหลุดดิ
บอกเพิ่นนะ ว่าวิธีการต่อจั่งใด
วิธีการต่อสายไฟนะครับ คันเฮาสิไป นี่ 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 เอาจับไว้เด้อ จังซี่ก็ดีกันนี่ เดี๋ยว เจ้าดีๆ กัน ผมเรียนช่างจบมา 3 ปีนี่ โอ้ย ได้หลายครับ ได้กินเหล้า แต่ความรู้บ่มีเลย เด้อ นี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หาวุฒิทันได้เห็น เอาต่อจังซี่ก็ได้เด้ เอาสายไฟออกจังซี่ เป็น เนี่ย เป็นขาจังซี่ อันนี้เรียนมานำช่างวัด ฝากถึงช่างวัดเด้อนี่ เจ้าสอนข่อยเด้อนี่ ว่าดึงบ่มีขาดเพิ่นนะ สูตรนี้ นี่ นี่เบิ่ง เดี๋ยว นี่ สูตรนี้อีหลี สูตรนี้ได้ผล ได้ผลอีหลี นี่เด้อ นี่เป็นขาจังซี่เด้อนี่ นี่ เออ นี่ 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 จับใส่กันจังซี่ นี่ ใส่กันจังซี่ บ่มีหยังครับ ช็อต ช็อตเลย นี่เราก็จังซี่ จังซี่เด้อ บ่ดีครับ สูตรนี้บ่ดี เอาสูตรก็ <laughs> แบบเก่า แบบเก่าได้กินแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ นี่จบแล้ว ว่าเป็นหยัง เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> ให้เบิ่งซื่อๆ บ่มี
เราทำการตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ชุด 2 คูณ 2 ครับ ไปเบิ่งในอินเสิร์ตที่เขาถ่ายไว้นะครับ
ไอ้อินเสิร์ตคือหยังวะ ฮะ บ่ หาไผได้กดข่อยเบิ่ง
คือยังบักเชิญล่ะ
อ๋อ ตลกแล้ว ตลกแล้ว
นี่นะครับ ชุดเจียงปรุงห่อมางานนั่นนะครับเพิ่นพากันขาหัวเพิ่นนะครับ ผมไปถ่ายเบิ่งไว้ครับ มันนี่ติดแดงครับ
ถ้าได้เกณฑ์หมู่ใช้กูถ่ายลงบ่
ครับ แบกขางัวมาแล้วครับ นี่นะครับ ทีมจัดงานก็กำลังเฮ็ดนะครับ กำลังสร้างนะครับ
มาค้นหารูปในเฟซได้คือ
อันนี้ทีมเกียร์ครับนี่ เกียร์กับผมเฮ็ดแล้วหมดแล้ว มันจะไม่ค่อยมา ตั้งตู้ผมก็ตั้งผู้เดียว โจมก็โจมผู้เดียว ติดไฟก็ติดผู้เดียว
เก็บข่อยเก็บผู้เดียว
บ่เสีย
อีหลี เก็บให้เบิ่งนี่ เก็บให้เบิ่งนี่
ทีมเกียร์กันเป็นเพราะวันนี้เลย ทีมเกียร์
โอ้ ไปลูกน้องข่อยหลายเลย เดี๋ยวเก็บข่อยเก็บผู้เดียวก็ได้ เดี๋ยววันที่ 19 สิไปค่ายทหารมื้ออื่นนะ มื้อฮื้อได้อยู่ มื้อฮื้อได้อยู่
เดี๋ยวเขาเก็บมื้ออื่นน่ะ
โอ้ นั่นแหละ ที่ลิขสิทธิ์มื้ออื่นน่ะ เก็บบ่ได้ มันต้องถิ่มไว้มื้อหนึ่ง เพราะว่าให้มันขี้เมากิน ขี้เมาเปิด
ขอบคุณหลายๆ ที่ทำให้เจ็บ ขอบคุณเด้อที่เคยฮักกัน ขอบคุณอ้ายหลายๆ ที่ทำให้เจ็บ
หลังจากงานเสร็จแล้วนะครับ พาเก็บของกลับบ้านนะครับ เต็นท์กำลังมากนะครับ คนเมาก็นอนไป เว้าไป เสร็จแล้วผู้ใดเมาได้ใจเพิ่นนั่นละบัดทีนี้
ไม่ยุ่งครับ
ถ้าเจ้าไม่หัวซาข้า ข้าก็จะไปตามทางของข้า
แม่น ชีวิตของข้าไปตามเส้นทางที่จะเดินไป
เดี๋ยวมื้อแลงยังมาเอา ถ้าแม่นางมาอยู่กับข้า เขาก็จะไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นาง
อันนี้คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อตะเว็นบ่มีหยังดอก
แกงเสือแดง
แกงเสือแดงครับ ถ้าผู้ใดใส่เสื้อแดงคือว่าเมาหมด เขาว่าน้อยๆ คือดังนี้ก็ตอนตั้งใหญ่ๆ ว่า
อย่าให้ผัวเจ้าฮู้ในนามของผู้บ่าวเก่า คันเป็นคือจั่งเว้า อ้ายก็ดีใจนำ ผู้สาวเก่าเฮาเอ้ย คนเคยฮักกันมาก่อน ยังห่วงอาวรณ์นำเจ้า